ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ก็มาพ้อกันบ่าวลานกับสาวนงคือเก่าครับ
พ้อกันเช้าวันพฤหัสที่ 31 มีนา 65 เนาะจ้า
ครับ
ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะจ้า แล้วก็เอฟซีเก่า เอฟซีใหม่ และผู้เข้ามาชมทั่วโลกจ้า นี่บ่าวลานกับสาวนงก็สิพาพี่พาน้องเลาะหาเห็ดคือเก่าล่ะจ้า ไปลุ้นไปตามเบิ่งเนาะจ้า ว่าบ่าวลานกับสาวนงสิพาพี่พาน้องหมานน้อยหมานหลายปานใดเนาะจ้า ถือกะต่านำก้นสาวนงมาเลยจ้า
ไปกันเลยครับ ครับ เข้ามาดอกแรกแหกมันครับ เห็ดไข่ดอกงาม
ๆ เลยจ้า ตาเฮาก็เก็บมานี่แหละเนาะ นี่ได้กะต่าใหญ่มาจ้า
ครับ กะต่าใหญ่มาเลย
ตาบ่าวลานกับสาวนงมีหลายรุ่นเด้อจ้า รุ่น 2 โล 3 โล 4 โลก็มีจ้า
เห็ดบดดินเก่าครับ
ดอกงามๆ คือเก่าล่ะจ้า
โอ้ ดอกงามๆ เก่าครับ
พระเอกของเฮาสงสัยจะเป็นเห็ดบดดินคือเก่านะ
นี่ แสงก็สิบ่ทันได้ปานใดเด้อครับ เพราะว่าเข้ามาในป่าก็ยังมืดแน่อยู่ อ้าว เก็บ โอ้ย งามแฮงครับ
ดอกน้อยก็ยังอยู่เนาะ เก็บไปอีกจ้ะ เสียงรถไฟก็มาพอดีเลย
ว่าซั่นรถไฟขบวนแรกครับ
โอ้ย มาลานติดกันมาเลย
ดอกงามๆ เลยครับ ดอกกำลัง
เสียงรถไฟ
เสียงรถไฟจะรบกวนแน่เด้อครับ
6 โมงกว่ายังมืดอยู่เนาะในป่าเนาะ
เอานี่ดอก
6 โมงกว่าแล้วยังมืดอยู่จ้ะ
เห็ดบดดินครับ ยังอีกอยู่ โอ้ ขาคือยาวแท้ดอก
อ้าว ดอกน้อย เห็นเนาะ
อ้าว เอาเห็ดบดดินแล้ว เอาเห็ดไข่ต่อครับ นี่ ไข่เฮาดอกงามๆ เลยครับ ขายาวๆ เลย
เลยนะ นี่ ดอกงามแฮงจ้ะ โอ้ย งามเลยเนาะ แล้วเนาะ งามเลยจ้ะ
งามคือเก่าครับ เห็ดบดดินครับ เห็ดไข่เขียวครับ ไข่เขียวดอกงามๆ ครับ
งามแฮงจ้ะ หอมห่วยๆ เลยเนาะ บ่าวลานเนาะ
ไข่เขียวจุ่มงามครับ เห็ดไข่เขียวอีกครับ โอ้ย งามแฮงเนาะขาเนาะ
ใส่เนาะขาเพิ่น นี่แหละเนาะ เฮาหาเห็ดบ่เคลียร์เนาะ บ่าวลานเนาะ
แม่น
เข้ามามื้อใดก็ได้เก็บคือเก่าจ้ะ เพราะว่าเพิ่นอยู่ใต้ใบตอง เพิ่นก็โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆ เนาะจ้ะ
ครับ ถ้าเคลียร์หลายๆ ดอกน้อย เชื้อเพิ่นก็ว่ายตายไปนำครับ เพิ่นก็ยุบเนาะ ถ้าได้เคลียร์ไปถืก เห็ดไข่มันจะดอกงามๆ ครับ
มันเห็ดไข่เขียวแต่เช้าเลยนะ
แม่น ดอกงามๆ เก็บนำกัน
เห็ดไข่เลยจ้ะ
จุ่มงามเลยครับ อ้าว มาเห็ดไข่แล้วครับ
งามแฮงจ้ะ
ฮ่มนี่คือดอกบ่งาม ดอกบ่ใหญ่เนาะ ฮ่มเนาะ
นี่ก็เก็บแซ่บคือกัน โอ้ บ่าวลาน เก็บไปจ้ะ
ดอกหนึ่ง
โอ้ย ดอกหนึ่ง สองดอก สามดอก สอง
มา
นั่น
โอ้ ดอกความงามเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
วานก็งาม มื้อนี้ก็งามคือเก่าครับ
โอ้ย มือบังพี่น้องมาเนาะจ้ะ บ่าวลานกับสาวน้องเข้าผิดท่า
ยังมีดอก ดอกนึง โอ้ย เห็นไหม
โอ้ย อึ๊บ อ้าว
ก็เอาครับ
โอ้ย ขาเพิ่นอยู่เลยเนาะ
จุ่มงามครับ
แกงหวานๆ เลยจ้า
เห็ดไข่เขียวครับ
บ่าวลานว่าคือสาวน้องบ่ สาวน้องว่าเห็ดไข่เขียวนี่บ่หอมเท่าเห็ดไข่ขาวเนาะ
แม่น
เห็ดไข่ขาวหอมกว่าเลยจ้ะ
หอมบ่แฮงเท่าเห็ดไข่ขาว
จ้ะ
โอ้ น่าจุ่ม
เห็ดไข่เขียวเนาะ
ดอกบานครับ บานๆ นะครับ ปลาดินครับ
มาหม่องใดป่าทึบๆ กันยังมืดอีกอยู่จ้ะ
นี่ ใส่ได้อีกแล้ว
พี่นั่นพี่
เก็บเลย โอเค
โอ้ย งามแฮงเนาะ งามเลยจ้า นกอะไรบ่เนาะค่ะ นี่นิดใหม่จ้ะ
ดอกใหญ่ครับ
เออ งามดิ ดอกแข็งดีอยู่
ไข่เขียวอีกครับ
งามเลยจ้า อุ้ย ดอก บ่ได้เคลียร์กันแนมเห็นเนาะ แบบนี้เบิดเบิ่งแน่เนาะ
บดดินก็ยังได้เก็บไปเรื่อยครับ
ดอกงามเนาะ ครับ ครับ
โอ้ย ขาคือยาวเลย
ถ้าลงเฮ็ดจั่งใดเนาะ บานติดดอกเพิ่น ไปเนาะ
เก็บ
ขาเพิ่นคือเปราะจังมื้อนี้เนาะ สามมื้อแล้วแม่นบ่บ่าวลาน ที่ฝนบ่ถืกเนาะ
ฝนบ่ถืกเพิ่น ขาเพิ่นแฮงกรอบแฮงนะ
ดินก็เริ่มแห้งไปเรื่อยแล้วจ้า ปีดอก
โอ้ ดอกใหญ่คือเก่าครับ โอ้ย ขาคือเลิก โอ้ย งามๆ อยู่ครับ โอ้ย อยู่ในแฮงครับ เข้าไปบ่ได้ สาวนงเพิ่นหมุนครับ ดอกใหญ่เลย
ใหญ่งามเลยจ้า เห็ดบ่ถืกฝนดอกงามดีแฮง
ครับ ให้พี่น้องเบิ่งกะต่านี่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจ้า
ครับ มื้อนี้เอากะต่าใหญ่มา ได้เคิ่งต่าแล้วครับ งามๆ เลย อ๋อ เก็บดอกใหญ่เลยครับ
ออกหลายมื้อดอกเริ่มใหญ่แล้วเนาะ แม่น อุ้ย ขาหักเลย กินเพิ่น
เอาไปเบิ่งเบิ่ง เห็ดเผิ้งแดงดอกงามบ่ เอาบ่ได้บ่ โอ้ เห็ดบดดินก็มีได้อยู่พุ่น เดี๋ยว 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 เห็ดเผิ้งแดงก็ยังเหลืออยู่ครับ โอ้ย ขา
ยังงามอยู่
ขายาวๆ เลย เอา เห็ดบดดินอีก หนังเปาะเลยครับ ออกป้อมเอาใหม่เลยครับ
เห็ดบดดินนี่ ท้องเพิ่นเหลืองดีเนาะ แต่ว่าเวลาเฮาไปลวกหรือไปนึ่งเพิ่นคือออกดำๆ เนาะ สีบ่เหลืองเนาะ
มันสิเปลี่ยนสีครับ
แต่ว่ารสชาติก็แซ่บอยู่คือเก่าแหละจ้า แต่ว่าสีเพิ่นเปลี่ยนเนาะ นี่แหละแบบนี้เบิดนะจ้ะ ดอกงามแฮง อุ้ย เพิ่นดอกหนึ่งมาละ สองดอก
เอาเก็บ
เกิดใหม่นำก้นมาก็มีเนาะ
แม่น ใบตองเพิ่นหลาย เพิ่นก็อยู่ใต้ใบตองก็มี มาใหม่ๆ เพิ่นก็โผล่ขึ้นมาเรื่อยครับ โอ้ ดอกใหญ่งามเลยครับ
พี่น้องเก็บถิ่มก็หลายดอกอยู่นะ
แม่น ผู้เพิ่นบ่เคยกินครับ
แบบเฮานี่แหละเนาะ แม่น ใหม่ๆ บ่ฮู้จักว่ากินได้จ้ะ
เอาไปลองแล้วสิติดใจครับ โอเค โอ้ ดอกไม้ของมันนะ
มาทางพี่แม่ มาทางพี่ ออกเป็นหมู่ไปเลยเนาะ
เป็นหมู่ไปเลยครับ เอ้ย อีกของป้นยังดีนี่
เดี๋ยวเอาไปก่อน นี่ดอกงามแฮงจ้ะ
ทองเหลืองเลยครับ
เป็นเกิดรุ่นหมู่เนาะ
แม่น
ดอกงามแฮงจ้ะ
ยังอีกอยู่ครับ โอ้ เห็นบ่ มันติดดอกหนึ่ง
เอาดอกนึงมาเลย เอาลงมาถึง
เอาไป <laughs> มีในไงครับ โอ้ย
ดอกนี้เนาะ
งามแฮงครับ
แบบนี้นะ
งามแฮงครับ
ดอกเพิ่นจะซ้อนให้จ้ะ เพิ่นดอกเพิ่น
เก็บเลย ทางพี้ได้อบัดเนี้ย ทางพี้ก็มีอยู่ มีแต่ดอกงามๆ เลยครับผม ขาใหญ่ๆ เลย
กำลังเกิดนะ
นี่
โอ้ย ยังบ่เบิดเนาะ ยังมีอีกเรื่อยๆ อยู่จ้า
เพิ่นดอกเพิ่นสีคือใบตองครับ
คอยไปเนาะ
คอยไปต้องคอยแนมหาครับ ลงเข้าไป เก็บเอาครับอยู่ใน
โอ้ย ดอกเพิ่นจะอ่อนซ้อนให้
ดอกน้อยๆ เพิ่นนี่แนมแทบสิบ่เห็นเลยนะครับ เพราะว่าหลังเพิ่นขายใบตองแฮง
โอ้ สามีสาวน้องมากแฮงเลยจ้ะ แกงแซ่บ มาจากไหนเนาะจ้ะ คือคุกโคงเคมีเฮ็ดหยังเนาะ
เพิ่นคลานต่ำมาเลยครับ
บ่เห็นหุงค่ะ
ใส่กลยุทธ์
ดีแฮงจ้ะ
ใส่กลยุทธ์หมอบครับ นี่ครับ ดอก ลักษณะดอกน้อยเพิ่น
ดอกน้อยเพิ่นอยู่นำกัน อ๋อ เนี่ยดอกหนึ่ง
ดอกดำแฮงครับ
ดอกนั้นเอาไว้เนาะ
แม่น
เดี๋ยวเป็นไง
เห็ดแดงสองดอกครับ
ดอกคือไงนะ ขาน้อยๆ จ้ะ
เห็ดแดงหน่อยเนาะ
ขาหัก ดอกมันจ้ะ ตอนสอนเนาะ
ใหญ่ ขาใหญ่ครับ
โอ้ย ดอกเพิ่น
ขา มันซ่อนขาแฮงครับ ผมนี่ นี่ นี่สาว
โอ้ย เพิ่นเกิดใหม่เนาะ เวลาเนาะ คมนี่
แนมไปยังเห็นหลายดอกอยู่ครับ อ๋อ งามครับ เอา เก็บ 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 เปิดเบิ่ง มัน โอ้ สองดอกนี่ครับ
แล้วอือหือเลยเนาะ
อือหือเลยครับ ไอ้ดอกนี้อยู่ไหน
ไหนล่ะ
เห็นบ่
เห็นบ่
แม่น ขาอวบเลย
ติดกันงามๆ เลยนะ
อ้าว สองดอกงามๆ ครับ
โอ้ย
ซ่อนขาห่มนี่ครับ
เลย
ผม
เห็ดห่มนี่งามแฮงจ้ะ
แม่น โอ้ เห็นไปเรื่อยๆ ครับ โอ้ นี่สองดอก
โอ้ย หัวซะเนาะ
เครือไม้ครับ
ต้นไม้ ช่วงเช้ามาเห็ดไข่เนาะมาแล้วเนาะ
แม่น
สวยมาก เห็ดบดดินจ้ะ เห็นเป็นหมู่เป็นหมู่ไปเลยเนาะ
เพราะว่าแสงแดดมันก็ส่องออกจ้าออกมาแล้วครับ เริ่มแนมเห็นแล้ว แต่ว่าตอนแรกๆ มันก็ยังมืดแน่อยู่ครับ แสงก็บ่ทันได้ปานใด
ต้มยังบ่ทันเบิดจ้ะ ยังไปอีกยาวๆ นะว่าล่ะนะ ยังแนมเห็นอีกหลายอยู่จ้ะ
เก็บกันยาวๆ เลยครับ นี่ไปเรื่อยๆ พี่ครับ ข้างหลังพี่สาวน้อง สองสามดอก เก็บเลย ใบตองหลายแฮง แนมเบิ่งดีๆ โอ้ สองดอกอยู่
สองดอกอยู่แม่นบ่
เก็บเลย แม่น
โอ้ย เก็บเห็ดม่วนเนาะ มาล่าเนาะเนี่ย
แม่น
เป็นไงไปเลยจ้ะ
เลย ยังอีกอยู่ครับ สองดอกงามๆ ครับ
โอ้ย ขาเพิ่นนะจ้ะ เก็บกันรัวๆ มันมือไปเลยจ้ามื้อนี้ เอ้ย
มาเก็บ
เห็นเป็นหมู่อีกแล้วจ้า
เอาเลยครับ
อู้ มีแข้งใหญ่
เก็บเลยน้อง เก็บเลย ย่างเข้าไปเก็บเลย
คือบ่ อุ้ย ฉันลมเห็นยังเนาะ คือลมแห้ง
เอาสองดอก ดอกอีกดอกหนึ่ง
สองดอก
มา มาพี่
โอ้ย เป็นตาแซ่บบ่จ้ะพี่น้อง โอ้ย
เอา เก็บเลย เก็บเลย อีกสองดอก เอาสองดอกหน่อยก่อน เห็นบ่
มันกันเลยได้เนี่ย เป็น
เก็บเลย โอเค
ดอกงามแฮงจ้ะ
แต่ดอกใหญ่เนาะ
ผ้าห่มปุ่น ผ้าห่มเห็ดเกิดใหม่อีกแล้วจ้ะ โอ้ย เอาน้องสอนให้ ขาเห็ดงามๆ เลยจ้ะ ท้องเหลืองๆ เลย โอ้ย ดอกเลยโหดเนาะ
แม่น
เอาใส่มือไปก่อนจ้ะ กระตาตาหนอตั้ง
เอาเห็ด
เห็ดเผิ้งซาลาเปาบ้านเฮาเนาะ บ้านอื่นเพิ่นก็เอิ้น
เห็ดเผิ้งหอมครับ
แตกต่างกันไปจ้ะ โอ้ย ดอกเพิ่น
เป็นเสื้ออยู่ก็กำลังมีเด้อ
แม่นจ้ะ
เสื้อเห็ดเปาละ ขาวดินดอกใหญ่ๆ ครับ
เขาก็ได้เก็บเนาะ
แม่น ดอกแรกครับ เห็ดขาวดิน
งามๆ เลยจ้า
โอ้ย ขาวดินก็ยังมีอยู่ครับ
ออกใหม่เนาะ
แม่น โอ้ย เห็ดขาวดินดอกงามๆ คือเก่าครับ ขาวดินครับ เอาขาหน่อย ดอกบางใหญ่
จูมก็ยังออกอยู่นะบ้านนะ
แม่น ครับ เห็ดเผิ้งหวานสาวนงครับ
พี่น้องเห็นบ่เนาะจ้ะ อยู่ในแฮง ดอกก็ดำๆ นะ
ดำๆ ใหญ่เลยครับ ยังอีกอยู่ โอ้ย ดอกนี่
หนึ่งดอกนี้นะจ้า
ใหญ่แฮงครับ
ใหญ่แฮง
เห็ดเป็นคันฮ่มเลยเลยครับ
มันงามอีหลีเนาะ
แม่น สองดอก
งามเนาะว่าล่ะเนาะ
ขาใหญ่เลยครับ
งามแฮงจ้ะ นี่นะ เป็นดอกนี้ข้างหลังมาล่ะ เห็นไหม โอ้ ดอกน้อยยังหลายอยู่บ่ล่ะ
บ่
แม่น
เออ จังมือไหม โอ้ย สีงามแท้
ดอกงามเลยจ้ะ แข็งกระแดเลยนะ
โอ้ งามแฮงครับ
ดอกมัน
ปานเห็ดกอใหญ่เนาะ
เสียดายบ่พอหลายเนาะ แข็งดีเด้อบ่ล่ะ
โอ้ จุ่มงามครับ
งามแฮงเนาะ ดอกใหญ่แฮงจ้ะ
แม่น
ขาเพิ่น
เห็ดบดดินครับ
เห็ดบดดิน เห็ดบักอื้อพอเนาะ
แม่น
เห็ดดอกจอก แล้วแต่พี่น้องสิเอิ้นนะจ้ะ
ครับ บ้านบ่าวลานเอิ้นเห็ดบดดินครับ
ฮ่มใหม่อีกแล้วเนาะ
แม่น
ว่าดอกบ่ทันใหญ่จ้ะ
โอ้ มีเทิงสองดอก
โอ้ ดอกงามเลยจ้ะ โอ้ เดี๋ยวเด้อสาวน้อง โอ้ ควม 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 ควม
งามเก่าครับ งามแฮงครับ งามเลยครับ อ้าว เก็บ มาก็สิลงแม่แหละ
ดอกเพิ่น หมู่มานำกันเพิ่น
เสียงแล้ว
นี่ฮ้องครับ เสียงแล้วเพิ่นย้านเพิ่นเล็กน้อย
เพิ่นว่าเสียง เพิ่นว่ามันเสียงเด็กน้อยครับ ฟังเด้อครับ
เจ้าของจ้อย
นี่เจ้าของซ้ำ นี่ดอกใหญ่แฮงครับ
เขาอ้าวจ้า
ขาใหญ่เลย เอาน้องเห็ดดอกมันแตก
เป็นหยัง
เห็ดบดดินครับ โอ้ งามๆ อยู่คือเก่าครับ
ดอกงามๆ เนาะ
งามแฮงครับ เห็ดไข่ครับ งามๆ คือเก่า ไข่เขียวครับ
เดี๋ยวเราพาพี่น้องมาบ้านแล้วเนาะ
แม่น เดี๋ยวบ่าวลานพาพี่พาน้องไปเบิ่งโพนเห็ดไข่อีกโพนหนึ่งครับ แล้วก็พาออกเมือแล้ว เห็ดเผิ้งแดงครับ
เห็ดไข่ข้างลุ่มซะน้องย่างดอกงามมันน่าจะได้เห็ด เอากันตายใหญ่มากนะว่าเนาะ แม่น เก็บไว้หลายแฮงจะเห็ดบดดิน ทับเห็ดไข่ซะน้องมุนเบิดแล้วบ่จัก
บ่มุนดอก อ้าว เห็ดไข่ครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องเมือบ้านแล้วครับ มาพ้อโพนเห็ดไข่แล้ว ย่างออกเมือนำทางไปหารถแล้วครับ ไปจั่งไปเบิ่งยอดเห็ดที่เฮาได้เฮาหมานครับมื้อนี้ เห็ดบดดินครับ เอาออกเป็นจุ่มเลย เอา
หักเลยเนาะ
ขาเป็นพลอยแห้งนี่
มันมีแนวกัดเด้อ ที่เฮากัด เอ้ย กูจะกัด โอ้ย ไอ้นอกขาเพิ่นจ้ะ นี่สามดอกจะบ่ล่ะ
อ้าว ปิดท้ายรายการครับ
เห็ดละโงกดอกหนึ่ง
เห็ดละโงกเหลือง
โอ้ย จักจั่นกับฮ้องแฮงเด้อจ้ะพี่น้อง ไกลแน่เด้อจ้ะ
ครับ มาเบิ่งยอดเห็ดของเฮาสิได้ครับ
ตานี่ของบ่าวลานกับสาวนงจ้า
หมานสุดๆ เลยครับมื้อนี้
นี่พี่น้องที่มานำกันเนาะจ้ะ หมานทุกคนอยู่จ้ะ
เป็นตาของคนเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับ มื้อนี้ก็ย่างก็ทั่วป่าคือเก่าแหละครับ
แต่ว่าหมานแต่ช่วงแรกๆ พุ้นเนาะ เข้ามาก็ได้เก็บอยู่เรื่อยๆ อยู่จ้า
ช่วงแรกก็เป็นเห็ดไข่เนาะ อยู่ช่วงล่าง
แม่นจ้ะ
ถัดมาก็เป็นเห็ดบดดินครับ ก็เป็นเห็ดรวมคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ ครับ มื้อนี้พิกัดกะบ้านท่อน ตำบลท่าลาด อำเภอวาริน จังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าครับ ครับ ชื่นชอบคลิปนี้จังใดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวลานนำแน่ กดกระดิ่งเพื่อจะไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จากบ่าวลาน ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงแค่นี้แหละเนาะครับเนาะ พ้อกันคลิปใหม่มื้อใหม่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มันหมานเลย